สวัสดีค่ะ ก็พบกันกับพี่ไอแล้วนะคะ วันนี้พี่ไอจะมารีวิวของเล่นคลายเครียด DIY ของพี่ดาที่พี่ไอทำทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเยอะแค่ไหนแล้วก็จะสนุกไหมเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย พี่ไอจะเริ่มรีวิวจาก 3 อันนี้นะคะ อันนี้พี่ไอก็เคยสอนทำไปในคลิปก่อนแล้วนะคะ ก็จะกดแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่เลโก้สปริงนะคะ
ใช่ค่ะ ชื่อเลโก้สปริงนะคะ เวลากดน้องก็จะมีความฟิน แล้วก็จะมีเสียงนะคะ อันนี้พี่อาชอบมากเลยค่ะ
ไหนไม่ลองกดเสีย
ให้10เต็ม10แม่ให้เท่าไหร่คะ
อันนี้ให้10 เต็ม 10
ก็ทำได้หลายไซส์หลายขนาดนะคะ
ไม่สนุกอันนี้รักอันไหน
พี่อาชอบอันใหญ่ค่ะ เป็นอันยักษ์เนาะ อันนี้เป็นแบบมินิ
อันนี้ใส่สปริงเข้าไป
ใช่ ถ้าสำหรับใครที่อยากทำก็สามารถไปดูในคลิปก่อนได้นะคะ พี่อาได้สอนทำไปแล้วเนาะ
โอเคค่ะ
ว่าใช้อะไร ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ทำยังไงนะคะ
มาดูนะคะของเล่น คลายเครียด DIY ของพี่ไดมีอะไรบ้าง
ใช่ ต่อไปพี่อาจะแชร์นี้นะคะ อันนี้เอามาจาก กล่อง
กล่องเหลือใช้
เหลือใช้นะคะ ที่มันเป็นพลาสติกเนาะ พี่อาก็จะกดอันนี้
โอเค
อันต่อไปพี่จะเอาเป็นอันนี้ มันก็จะเป็น pop it จิ๋วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำจากกระดาษแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่า
ใช้สกอตเทป
เป็น ค่ะ เป็นไส้สกอตเทปนะคะ เอามา แล้วก็เอาเป็นสกอตเทปนะคะ มาติดตรงนี้ แล้วก็ใส่ อันนี้นะคะลงไป ถ้าน้องๆคนไหนอยากทำเดี๋ยวพี่อาจะสอนทำในคลิปหน้าเนาะ ต่อไปพี่อาจะ อันนี้นะคะ จะรีวิวอันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องรูดไปรูดมาอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่อาชอบ เพราะว่าน้องจะแบบว่า มีเสียงเบาแต่ว่าฟินนะคะ พี่อาชอบเนาะ เดี๋ยวพี่อาก็จะมาสอนทำในคลิปหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ พี่อาทำไว้2อันนะคะ ต่อไปพี่อาจะรีวิวอันนี้นะคะ เป็นเส้นปุกปุยนะคะ พี่อาเรียกน้องว่าอย่างนี้นะ เอามาปั้นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีสองสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบีบๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะพี่จะทำเองด้วยที่
คลิปหนีบกระดาษ
หนีบคลิปหนีบกระดาษนะคะ ก็เล่นอย่างนี้นะคะ อันต่อไปพี่จะเล่นอันนี้ เป็นซองซอสมะเขือเทศที่ขโมยพ่อกับแม่มานะคะ แต่ว่าตอนนี้พ่อกับแม่ก็รู้แล้วนะคะ ว่าพี่จะเอามาเล่นนะคะ
เอามาทำเป็นของเล่นคลายเครียด
ใช่ แล้วก็พี่ก็ติดสติกเกอร์ตกแต่งให้มันน่ารักขึ้นนะคะ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงพลาสติก ที่มีถุงพลาสติกใส่ข้างในนะคะ อันต่อไปนะคะ นี่นะคะก็จะเลื่อนๆแบบนี้นะคะ เป็นลูกปัดนะคะ ที่พี่เอามาร้อยกับพลาสติก แล้วก็มัดตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดมันหลุดออกไปนะ นี่นะคะ ก็จะหลุดๆนี่ก็คือสลาม DIY พี่ทำเองนะคะ นี่นะคะยืดมากแล้วก็นิ่มมากเลยค่ะ นิ่มจนบางทีก็ติดมือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนทำในคลิปหน้าเหมือนกันเนาะ เสียงน้องก็จะแบบนี้เลย
มีเสียงนิ่มแล้วก็ยืดแบบดีใช่ไหมอันนี้
ใช่ มาก เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะมาสอนทำใช่ค่ะ
อันนี้ทำเองเลยอันนี้
พี่ไม่เคยทำสลามเองนะคะ อันนี้คือ ได้สูตรจำสูตรมาจากคุณแม่นะคะ แล้วก็สำเร็จนะคะ
ปกติต้องมีแม่ช่วยแต่อันนี้คือทำคนเดียวล้วนๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่มีแม่ช่วยนะคะ เละเป็นน้ำค่ะ
มีเสียงด้วยนะ
เสียงคือฟินมาก นี่คือสิ่งที่พี่อาชอบนะคะ คือเอามาทำเป็นบอลลูนแต่ว่ามันไม่ค่อย work นะคะ
มันเล่นหลายครั้งจนมันเริ่มเย็นแล้ว
ใช่
แต่ตอนแรกๆก็ทำได้อยู่
เล่น ใช่ทำได้แบบใหญ่มากเลยนะคะ ก็ทำจากกาว TOA ตามขวดเขาเลยนะคะ เอาขวด TOA นะคะมาเก็บนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับของเล่น DIY นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งอุ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย